สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะ หน้าตาเป็นอิดโรยจังไดบุเนาะ <laughs> เมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อยบ่เป็นว่า อัน เมื่อวานยามมื้อแลงเนาะเมื่อวานยามมื้อแลงวิไลก็ไปกินข้าวตามปกตินี่ล่ะเพราะว่าเมิดมื้อเมิดเว้นหลังจากกินอาหารเช้าของโรงแรมแล้วเนาะหลังจากกินอาหารเช้าของโรงแรมแล้วตอนเช้าเอาวิไลก็กับพ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงสระว่ายน้ำมืดมื้อมืดเว้นนั่นล่ะก็กินแต่น้ำกับกล้วยเนาะมีกล้วยเหลืออยู่สองหน่วยก็แบ่งกันคนละหน่วยก็นั่งกินเพราะว่ากินตอนเช้าก็ตอนเช้าก็สิบโมงสิมันก็ตอนเที่ยงมันก็บ่ได้กินแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะก็พูนไปกินเทื่อเดียวอีกเที่ยก็ตอนแลงประมาณห้าโมงหกโมงเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยความที่แบบว่าอยากจ่อยอยากผอมเนาะกับพ่อใหญ่เราก็ไปบ่บ่ได้ไปกินร้านที่เคยกินเด้ค่ะไปไปออกออกบ้านกูดไปก็จะเลี้ยวเลี้ยวขวาเนาะร้านไปกินประจำอันนี้ออกบ้านกูดไปก็เลี้ยวซ้าย ออกออกจากบ้านกูดอาคาเดียนี่ล่ะพี่น้องคะบ่แม่นว่าออกจากอ่าหาดบ้านกูดเด้บัดนี้ มันร้านนั้นมันก็เป็นที่แบบว่าฝรั่งไปมักมักไปนั่งกินนะมันเป็นที่แบบว่าเพิ่นมีมัสมั่นเนาะวิไลก็ว่าโอเคเพราะว่าฉันก็บ่หิวว่าซั่นฉันก็กินกล้วยไปแล้วเนาะว่าเจ้าของกินกล้วยไปแล้วแล้วเจ้าของก็กินน้ำเป็นขวดขวดบักใหญ่กินน้ำหมดไปเป็นขวดก็ว่าบ่หิวบัดนี้ก็เลยว่าถ้าสินั่งอยู่ซื่อๆก็อุ๊ยจั่งใดบุว่าซั่นพ่อใหญ่เลาก็สั่งจามัสมั่นไก่เนาะค่ะแล้วก็ข้าวจานหนึ่งวิไลก็เลยว่าเอาจั่งซี้เฒ่าข้อยกินอ่าสลัดแล้วกันเนาะเป็นตากินสลัดไข่เนาะ พี่น้องจ๋า อันวิไลก็บอกเขาบอกน้องๆไม่เอามายองเนสนะเขาว่าจั่งซี้เนาะเพราะว่าวิไลบ่มักกินมายองเนสเนาะวิไลมันในสลัดอ่าถ้าวิไลกินอยู่อ่าโรงแรมหรือว่าที่อ่าของรีสอร์ทเนาะอาหารตอนเช้านั่นวิไลสิเอาแบบว่าอันฮอตดอกอันสองอันแล้วก็แฮมแล้วก็ผักแล้วก็ อ่าซอสพริกเนาะค่ะซอสพริกหน่อยหนึ่งเพื่อสิกินกับแฮมกับไส้กรอกแล้วก็กินผักกับแกล้มจั่งซี้แหมค่ะบัดนี้ อ่าวิไลก็เลยถามเขาว่าวิไลอยากได้ซอสแบบคืออ่า olive oil ไหมค่ะ olive oil แล้วแบบคือคล้ายๆอ่า คล้ายๆอ่าที่เขากินกับอ่าสลัดพิซซ่าแหม บัดนี้พี่น้องคะ อันจั่งใดพู้นนะเขาก็เอามาสองอันเนาะมายองเนสอันหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นคือ oil คือเป็นคล้ายๆ olive oil แต่ว่ามันเป็นข้นๆแบบว่ามันเป็นเหนียวๆเนี่ยวิไลก็เอาวิไลเทใส่ซอสแล้ววิไลเอามือจิ้มเนาะมันก็เป็นออกหวานๆเฝื่อนๆเนาะบัดนี้โอเควิไลก็คิดว่าโอ้มัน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 สิโอเคอยู่ดอกแต่วิไลบ่ใส่หลายถ้าแม่นวิไลใส่หลายวิไลได้เข้าโรงบาลว่ะ <laughs> เพราะว่าจังใดพี่น้องคะพอจะกินแล้วกินแล้วก็นั่งแป๊บนึงก็นั่งถ่าพ่อใหญ่ตัววิไลกินอิ่มก่อนเนาะก็นั่งถ่าพ่อใหญ่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หั่นล่ะพอพ่อใหญ่กินอิ่มแล้วเรียบร้อยก็หมดหมดเบียร์ไปขวดนึงล่ะตามปกตินิสัยแล้วเรายามกินข้าวแล้วก็สิเบียร์ขวดนึงเนาะถ้าอยู่ร้านอาหารแล้วบัดนี้พอกินแล้วแล้วอิ่มแล้วแล้วก็เช็คบิลเช็คบิลก็ย่างออกมาสิถึงโรงแรมนี่ล่ะวิไลก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าฉันเป็นปั่นป่วนท้องฉันเป็นแบบฉันเป็นแบบมึนๆเมาๆเป็นเป็นเป็นแบบอ่า เป็นจำอุกจำโอแหมพี่น้องคะเป็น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  ภาษาบ้านเฮาจำอุกจำโอนี่ล่ะเป็นคือสิหากกับว่าหากเป็นคือสิแบบว่าสิออกมาหมดกับกับกับแมนเนาะบัดนี้ที่แรกก็ว่าสินั่งอยู่กับพ่อใหญ่แล้วก็สิเล่นน้ำเพราะว่ากลับมามันก็ประมาณก็เกือบทุ่มนึงเนาะก็ว่าสินั่งอยู่ตรง reception เพราะว่าพ่อใหญ่แล้วนั่งอยู่หันประจำจนฮอดสามทุ่มเพราะว่าเน็ตตรงนั้นมันแรงเนาะเราก็สิเบิ่งหนังซีรีส์ของเราบัดนี้วิไลก็เลยว่าบ่เป็นหยังจังซั่นฉันกลับไปก่อนแล้วกันฉันรู้สึกบ่ดีว่าฉันสิมาอาบน้ำว่าซั่นว่า มาอาบน้ำสระผมเป่าผมแห้งเรียบร้อยแล้ว กับกับกับว่าเป็นวิงวิงก็โทรบอกพ่อใหญ่ได้ว่าฉันบ่ดีขึ้นเด้ฉันมันไม่รู้สึกว่า มันเป็นมันเป็นปั่นป่วนมันเป็นปั่นป่วนแบบว่าเป็น
บอกพ่อใหญ่ว่า
ฉันมีความรู้สึกแบบคือคนเมาเลยแต่ว่าอันท้องฉันกับมันกับแปลกๆมันคือส่วนให้ฉันอ้วกน่ะแต่แต่ฉันบ่ทันอ้วกว่าจั่งซี้เนาะ พอเว้าคุยกับพ่อใหญ่แค่นั้นวางหูกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่ย่างมาว่าซั่นว่า พี่น้องค่ะวิไลก็ มาเลยแล้วบัดนี้พอจะอาบน้ำอีหยังแล้วบัดนี้ตีปุ่นปนปุ่นปันว้าย หัวนี่มุดสิโถส้วมแบบบ่อันบ่ได้เงยเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแว่นออกแว่นออกเหมือนฮอดขี้เพี้ยพุ่นล่ะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเป็นรู้สึกแบบวิ่งวิ่งเวียนเวียนเป็นเป็นเป็นมูมูเวียนเวียนอยู่เนาะบัดนี้ก็พอจะอ้วกแล้วแล้วพ่อใหญ่มาพอดีมาเปิดประตูให้พ่อใหญ่เปิดประตูให้พ่อใหญ่แล้วก็เข้าไปอีกมีอาการอีกแล้วว่าซั่นว่าถ้าอ้วกเราไปแล้วบ่แม่นติอ้วกแล้วแต่ว่าฉันมีอาการอีกว่าซั่นว่าเข้าไปบัดนี้พี่น้องค่ะบอกตรงๆแบบหยาบๆเลยแบบเว้าแบบบ่อายเลย อัน มันมันท้องมันปุ่นขึ้นมาท้องปุ่นขึ้นมาแล้วก็ทั้งอ้วกทั้งอันทั้งอ้วกทั้งอันแล้วก็มีความรู้สึกว่าอันอันอันอุจจาระก็สิออกแหมพี่น้องบัดนี้วิไลนั่ง วิไลนั่งโถส้วมแล้วแล้ววิไลนั่งโถส้วมแล้วแล้วก็ทั้งนั่งทั้งทั้งเอาอันทั้งเอาอันถังอ่ะถังถังที่ใส่กระดาษทิชชู่น่ะมาห้องอยู่ข้างหน้าพ่อใหญ่ก็มายืนลูบก็เลยบอกพ่อใหญ่บ่ต้องลูบออกไปออกไปเพราะฉันคิดว่าฉันอยากให้มันออกมาให้หมดถ้ามันอยากออกฉันอยากให้มันออกมาให้หมดฉันจะได้ดีขึ้นเพราะว่าฉันคิดว่าอาหารเป็นพิษว่าซั่นว่า พี่น้องเอ้ยสองเทื่อสามเทื่อเทื่อแรกนี่ออกแต่ทางปากเนาะเทื่อสองกับเทื่อสามนี่ออกพร้อมกันทั้งปากทั้งอันอุจจาระ <laughs> พ่อใหญ่ว่าฉันเคยกินแต่สลัดก็ฉันว่าย้อนเป็นออยของสลัดนั่นล่ะฉันเป็นนั่นนั่นบัดนี้พอมันออกแล้วเนาะ กลางคืนก็นอนเป็นแบบเมื่อยอ้อยมอยเมื่อยเมื่อยจนฮอดเช้าแล้วพี่น้องคะบัดนี้ พ่อใหญ่เลยว่าไปหาหมอบ่บ่บ่ฉันคิดว่าฉันพยายามที่แบบว่าถ้ามันอ้วกฉันก็อยากอ้วกออกให้มันหมดพ่อใหญ่สิมาลูบหลังก็บ่ให้พ่อใหญ่ลูบเพราะว่าฉันอยากอ้วกออกให้หมดคือเอาอาหารที่มันฉันกินเข้าไปสำหรับสลัดน่ะให้มันออกมาให้หมดให้มันนั่นมาให้หมดฉันวิไลก็บอกพ่อใหญ่จังซี่เนาะถ้ามันออกมาโอเคฉันอาจจะดีขึ้นพี่น้องเอ้ยฟาดจนว่าขี้เพี้ยพุ่นละว่ะ <laughs> แล้วมันบ่บ่อยากได้พ่อใหญ่ก็เทิงขำพ่อใหญ่ยืนอยู่สิลูบหลังเราบัดนี้ เทิงเทิงได้ยินตรงโสสวมปูดปาดเทิง <laughs> เทิงอยู่ปากก็ออกพร้อมกันเพิ่นก็จับจับกระโถนให้ก็เลยบอกว่าไปไปออกไปออกไปฉันฉันฉันเฮ็ดของฉันผู้เดียวดอกออกไปเลยว่าซั่นนะเราก็บอกว่าเป็นหยังแล้วสิลูบหลังบ่ต้องมาลูบหลังว่าซั่นบ่ต้องมาลูบหลังมาลูบหลังมันก็บ่ออกตัวฉันอยากให้มันออกให้หมดว่าซั่นอาฉันถือโถฉันซื้ออันนั้นอันอัน <laughs> ถังขยะให้เธอบ่บ่ออกไปเลยออกไปออกไปออกไปเนาะเราก็ออกมาแล้วเราก็มายืนซองอยู่หน้าประตูเราก็เบิ่งนะออกไปเลยออกไปเลยว่าซั่นบ่ต้องมาเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันบ่ไหวฉันสิฮ้องในห้องน้ำก็อยู่นี่แหละเนาะมันบ่ได้ไกลจากกันเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้ยินอยู่แล้วเนาะ บัดนี้พอมันนั่นไปแน่เราก็ว่าโอเคบ่โอเคบ่โอเคบ่เอออย่าถามดูเลยขี้คร้านตอบว่า <laughs> พี่น้องคะ ไปกินบ่ได้คืนวันนั้นนี่แหละบ่แบบว่าแค่สลัดเนี่ยพี่แค่สลัดเนาะพี่น้องคะมันเป็นสลัดแบบ oil oil มันบ่เป็นคือ oil olive oil แบบอันนั้นมันเป็น อืมวิไลก็บอกวิไลก็ถามเขาบอกว่าอันนี้ oil นี่แม่นบ่ oil ใสๆนี่ที่กินได้เขาบอกว่านี่แหละจ้ะ oil นี่ล่ะว่าซั่นถ้าบ่เอามายองเนสโอ้ยพี่น้องคะ อันเท่าตอนนี้ก็ยังเป็นเป็นเมื่อยๆเพลียๆเป็นล้าๆแต่ว่าแต่ว่าบ่มีความรู้สึกเอ่อบ่มีความรู้สึกวิงเวียนบ่มีความรู้สึกอันอัน แบบคล้ายๆเมาคล้ายๆกินของพิษจังซี่นะคล้ายๆกินของพิษของแสลงจังซี่นะบ่บ่อ่าบ่มีอาการแล้วแต่ว่ามันเมื่อยมันเพลียเนาะพอดีก็กินข้าวแล้วก็เลยบอกปล่อยพ่อใหญ่อยู่พุ่นว่าพ่อใหญ่ข้อยสิกลับมานอนว่าซั่นว่าวิไลก็เลยว่าโอ๊ยเนาะหูจักให้ฉันบ่กินจักฉันนั่งเบิ่งเธอซื่อๆซะก็แล้วมันเมื่อยเมื่อยพี่น้องค่ะคือสภาพเบิ่งแหน่ปูดออกทางปากปูดออกทางอันก้นเฮานำพร้อมๆกันออกพร้อมกันแหมสองทางแหมแล้วก็ <laughs> วิไลเอาหยังมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนี่พี่น้องคะขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตุมหลายหลายเด้อค่ะบักตุมก็เหลืองเหลือง <laughs> เอามาเว้าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์เด้อว่าอ่าบางเทื่อเนาะบางเทื่ออาหารบางเทื่อเฮาคิดว่าวิไลเป็นคนธาตุแข็งเด้ถ้าบอกตรงๆคือว่าตอนที่แบบว่าผักสะเดาอยู่เมืองนอกเขาเจ้าว่ากินหลายมันติมันสิขี้จูดขี้จัดเนาะบัดวิไลก็บ่เด้วิไลก็ธรรมดาวิไลก็แค่กินแล้วก็แค่อ่ามีความรู้สึกว่ามันถ่ายท้องดีธรรมดาถ้ากินสะเดาเมืองนอกเนี่ยบาดนี้อันนี้มันบ่แม่นพี่น้องคะมันเมื่อยมันเป็นเพลียแล้วมันเป็นวิงวิงมันเป็นม่วงๆมันเป็นปั่นป่วนโอ้ย อันเกินว่า คือพ่อใหญ่ว่าอัน อันนั้นหน้าเธอเป็นซีดๆเธอไปหาหมอบ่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 ค่อยขออ้วกให้หมดแค่นั้นแหละว่าซั่น แล้ววิไลก็หมดคืนพี่น้องค่ะทั้งอ้วกทั้งถ่ายทั้งอ้วกทั้งถ่ายอาหารเป็นพิษแค่สลัดบัดมื้อเช้านี่วิไลกินข้าวอยู่อั่น <laughs> อาหารเช้าอยู่ของรีสอร์ทปกติวิไลสิกินสลัดแล้วก็แฮมแล้วก็อ่าไส้กรอกเช้านี้วิไลกินแต่ข้าวต้มเพราะยังว่าเอาบ่กินผักโอ้ฉันเห็นผักฉันเป็นหยาดๆแล้วว่าซั่นว่าอันที่จริงมันบ่ได้เกี่ยวกับผักดอกวิไลคิดว่ามันเกี่ยวกับ oil เนาะค่ะเขา oil เขาอาจสิเสื่อมหรือว่าจั่งใดก็เรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะมีน้องเพิ่นถามจะเป็นน้องหรือเป็นพี่ก็บ่ฮู้เนาะแต่รู้สึกว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเป็นวีซ่านอร์เวย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่วิไลก็ขอบอกก่อนเด้อวิไลไม่ได้มีความรู้นะคะวิไลบ่ได้มีความรู้ในการทำวีซ่าของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะนอร์เวย์เนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นนอร์เวย์แต่ว่าอันติดกับพ่อใหญ่แล้วเพราะว่าว่าอันเยอรมันเขาจะเอิ้นนอร์เวย์จังซี่นะคะพี่น้องคะและที่นี่เพิ่นถามว่าเพิ่นน่ะอ่าวีซ่าเพิ่นบ่ผ่านแล้วเพิ่นขออ่าเพิ่นขอยื่นอุทธรณ์ไปเนาะค่ะเนาะ
แล้วอีก
วิไลก็ได้คุยนำเพิ่นแล้วเพิ่นคุยมาคลิปอ่าคลิปเป็นช่วงช่วงที่คลิปดรามุงดราม่าว่าหั่นเนาะค่ะเพิ่นก็คุยมาเกี่ยวกับอ่าการทำทำวีซ่าเนาะค่ะที่นี่เพิ่นก็ว่าก็อ่าเพิ่นก็กำลังดำเนินการยื่นขออุทธรณ์อยู่เพิ่นก็เลยถามวิไลมาว่าอ่าประมาณจักมื้อเนาะค่ะวิไลกับตอนที่วิไลยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะตอนที่วิไลยื่นอุทธรณ์ตอนนั้นวิไลกลับมากลับมาจากวีซ่าหนึ่งปีวิไลไปอยู่เยอรมันหนึ่งปีพี่น้องคะอ่าเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ วิไลไปตุลายี่สิบเนาะค่ะแล้วก็วิไลก็อยู่สองพันยี่สิบเอ็ดตลอดปีเลยค่ะวิไลกลับมาก็เป็นช่วงปลายปีเนาะค่ะอ่าโจต้นต้นปลายปีต้นปีของยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสองเนาะค่ะช่วงเดือนมกราวิไลอ่าสองพันยี่สิบเอ็ดวิไลก็อยู่ที่เยอรมันตลอดเพราะว่าตอนนั้นวิไลไปวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันนะคะเนาะวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันวีซ่าเรียนวิไลวิไลเฮ็ดคลิปไว้หลายหรอกค่ะไปดูคลิปแต่ว่าถ้าบ่อยากหาเนาะค่ะหรือว่าถ้าบ่อยากไปเคลียร์เคลียร์หาเดี๋ยวอ่าวิไลสิเฮ็ดเป็น playlist ให้ได้เบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเดี๋ยววิไลจะเอามาร่วมเป็น playlist ให้ได้เบิ่งสิได้หาง่ายๆสิได้บ่ต้องไปอ่าหามาสองปีสามปีที่แล้วจังซี่แหมค่ะเดี๋ยววิไลจะทำ playlist ให้ดูเนาะค่ะที่นี่ อ่า ตอนที่วิไลยื่นอุทธรณ์เนาะค่ะตอนนั้นวิไลกลับมาเด้อพี่น้องค่ะวิไลกลับมาจากวีซ่าหนึ่งปีเพื่อเรียนภาษาเยอรมันแล้วทีนี้มันเป็นช่วงแบบโควิดเนาะค่ะเรียนแน่เรียนออนไลน์แน่อ่าไปเรียนที่ห้องแน่กับไปเรียนที่โรงเรียนแน่อ่าเรียนในห้องร่วมรวมกันแน่ค่ะมันก็บ่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันไม่ได้เรียนตลอดค่ะมาอาศัยเรียนออนไลน์บัดเรียนออนไลน์มันบ่คือเฮาเฮาเรียนแบบ สื่อสารกับอาจารย์โดยตรงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเรียนในออนไลน์มันก็มันก็มันก็บ่คือกันผู้ใดว่ามันมันง่ายกับมันก็บ่ง่ายเด้ค่ะแต่ว่าวิไลผันมักการเรียนแบบอ่าเห็นอยู่หน้าห้องครูยืนอยู่หน้าห้องสื่อสารกันถามกันคุยกันดีกว่าถ้ามาเรียนออนไลน์บางเที่ยวิไลก็บ่มักเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้วิไลกลับมาวิไลมาอ่าขอวีซ่าต่อแล้วไม่ได้เนาะค่ะวิไลก็ มันเป็นข้อสิบกับข้อสิบสามเนาะค่ะของวิไลตอนนั้นข้อสิบกับข้อสิบสามก็คือว่าอ่าก็อาจจะโดนกันทุกคนล่ะค่ะในข้อนี้จะโดนข้อนี้ล่ะคือเขาคล้ายๆแบบว่าเราไปแล้วเราจะไม่กลับมาสิ่งนี้นะคะพี่น้องคะเราไปแล้วเราจะไม่กลับมาแล้วเราก็เป็นข้อที่แบบว่าเออเดินทางออกนอกประเทศจังสันจังสีเขาก็ไม่มีเขียนเอาไว้เราวิไลกลับมาวิไลมายื่นอุทธรณ์ วิไลมายื่นอุทธรณ์แต่ว่าวิไลไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ของหนึ่งปีวิไลยื่นอุทธรณ์ไปแล้วเขาให้มาสามเดือนเนาะค่ะเนาะเขาให้มาเป็นวีซ่าอ่ะสามเดือนพอยื่นอุทธรณ์เสร็จแล้วแต่ในช่วงที่ยื่นอุทธรณ์กับประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องค่ะเดือนเดือนเดือนยี่สิบกว่ามื้อประมาณนี้ล่ะวิไลจำได้เนาะ แล้วก็วิไลก็ได้วิไลก็ได้วีซ่าแล้วก็วิไลก็บินไปแต่การยื่นอุทธรณ์วิไลบ่ได้เดินทางไปที่สถานทูตวิไลไม่ได้เดินทางไปที่ วี เอฟ เอส เนาะค่ะเพราะว่าเอกสารที่เรามีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วเรายื่นไปแล้วแต่ทีนี้เขาเขาตีกับอ่าเขาตีกับอ่าไอ้นั่นมาพี่น้องคะเขาสิตีกับเอกสารอ่าที่เขียนว่าบ่ผ่านนะคะเป็นเอกสารว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วก็พาสปอร์ตเรากลับมาที่นี่เขาก็จะถามถ้าเรายื่นอุทธรณ์เราก็ยื่นอุทธรณ์การยื่นอุทธรณ์กับวิไลก็มีเขียนจดหมายแสดงตัวตนเพิ่มขึ้นแล้วก็ สดจดหมาย ของพ่อใหญ่เพื่อการันตีว่าผู้หญิงคนนี้มาที่ประเทศนี้แล้วก็ต้องกลับไปทุกครั้งที่เขามาเขาก็กลับไปทุกครั้งนั่นก็เป็นจดหมายหนึ่งฉบับของพ่อใหญ่เนาะค่ะแล้วก็จดหมายของเฮาอีกเพิ่มอีกเป็นจดหมายการันตีหรือว่าจดหมายแสดงตัวตนนะคะพี่น้องค่ะเป็นจดหมายสองฉบับในการยื่นอุทธรณ์ที่วิไลเหตุเนาะค่ะเนาะแต่เอกสารทุกอย่างวิไลไม่ได้เพิ่มอะไรเลยมากมายพี่น้องค่ะเราแค่เราแค่เฮาก็ยื่นจดหมายเข้าไปเนาะค่ะแล้วก็เราก็เพิ่มเพิ่มรูปเนาะค่ะวิไลเพิ่มรูปที่ว่าไปเที่ยวไซมาไซนะคะขนาดรูปหน้าช่องที่ Wilaimax Channel นี่วิไลกะ ก็ส่งไปให้เลยนะคะว่าจังสี่จังสี่จังสี่ฉันไปฉันกลับไปเที่ยวจังสันจังสี่ฉันไปตอนนั้นตอนนี้ก็เขียนบอกเขานะคะเขียนบอกเขาแล้วก็ส่งเขาไปแล้วก็ วิไลไม่ได้ส่งไปทางแบบว่า ส่งเอกสารบ่แมนค่ะวิไลก็ถ่ายรูปเฮ็ดเฮ็ดแล้วเรียบร้อยพอใหญ่ส่งมาปุ๊บวิไลก็ถ่ายรูปถ่ายรูปไปแล้วก็พอเฮาเขียนแล้วเราก็ลายเซ็นของเราเนาะพี่น้องคะพอเฮาเขียนแล้วเฮาก็ปริ้นออกมาแล้วเฮาก็เอาปากกาเฮานี่ละเซ็นลายเซ็นแล้วก็เฮาก็ถ่ายรูปไปอีกแล้วก็ส่งเข้าไปส่งเข้าไปในเมลของสถานทูตเนาะค่ะส่งตอนนั้น ตอนไปยื่นอุทธรณ์นี่นี่เข้าสถานทูตเด้อค่ะบ่ได้เป็น วี เอฟ เอส เนาะค่ะเนาะแต่ที่นี่อ่าส่งเข้าไปแล้วพอเขาส่งเข้าไปในสถานทูตแล้วแล้วแล้วที่นี่เขาก็เราก็รอเนาะค่ะรอรอแล้วบัดนี้เขาก็สิโทรมาหาเฮาเขาโทรมาหาเฮาแล้วเขาสิส่งเมลมาก่อนแล้วเขาก็สิโทรมาหาเฮาโทรมาหาเฮาแล้วเขาก็บอกว่าอ่า อ่าเป็นใบใบอ่า คือวีซ่าโอเคแล้วก็ มีใบอ่าให้คุณเอาใบอ่า ประกันการเดินทางเนาะค่ะอันนี้คือผ่านได้นี่ถ้าถ้าผ่านแล้วเขาก็สิส่งข้อความมาให้เฮาทางเมลแล้วเขาก็บอกว่าบ่บ่ต้องนัดสถานทูตแม่ค่ะพี่น้องคะไม่ต้องนัดเวลาเพราะว่าเข้าไปได้ทุกเวลาในเวลาทำการของสถานทูตค่ะเตรียมพาสปอร์ตไปแล้วก็เตรียมใบอ่า อ่าประกันการเดินทางแล้วก็แล้วก็กำหนดของตั๋วเครื่องบินนะคะพี่น้องคะคือเรารู้แล้วเราได้แล้วโอเคเนาะกับพ่อใหญ่ก็จองมือจองหยังมาเนาะค่ะก็ปิ้นออกไปปิ้นออกไปแล้วก็เอาไปยื่นเพิ่นแล้วก็เข้าไปกรุงเทพเอาไปยื่นเพิ่นนั่นคือเราต้องที่เราต้องเดินทางไปกรุงเทพเพราะว่าตอนนี้คือผ่านแล้วเราต้องเอาพาสปอร์ตไปให้เขาสแตมป์เพราะว่าตอนบ่ผ่านน่ะตอนบ่ผ่านตอนเขาให้ยื่นอุทธรณ์พี่น้องคะเขาเอาพาสปอร์ตส่งมาให้เฮาแม่นบ่พอตอนฮ้อนผ่านแล้วเฮาต้องเอาพาสปอร์ตไปสแตมป์แต่ แต่อันนี้บ่เกี่ยวกับตอนอายื่นอุทธรณ์เด้อค่ะพี่น้องคะตอนที่ทำปกติทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ทำปกติก็คือว่าการยื่นการยื่นวีซ่าเนาะพี่น้องคะพอเรายื่นไปแล้วปุ๊บเขาเขาส่งถ้าถ้าถ้ามันผ่านได้นี่ที่มันผ่านเขาจะส่งพาสปอร์ตกลับคืนมาให้เราเนาะค่ะพี่น้องคะเขาจะส่งพาสปอร์ตกลับคืนมาให้เราแล้ว เราก็รอก็ประมาณปกติที่ขอเดถ้าที่ถ้าที่ผ่านนี่เท่าที่พี่ไลเคยขอมาเนาะปกติถ้าขอปุ๊บเราไปสแกนนิ้วมือเราไปยื่นเราไปยังแล้วเรียบร้อยสแกนนิ้วมือไปไปปั๊มเนี่ยปั๊มหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย <laughs> อ่ามันบ่ได้ผ่านแค่มือเดียวดอกพี่น้องคะเราต้องกลับมาที่บ้านแล้วก็มารอก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะถึงจะได้รู้ผลว่าโอเคเนาะค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะกาคนที่ถามมากกับวิไลก็ขอให้ผ่านเด้อยื่นอุทธรณ์ก็ขอให้ผ่านเด้อค่ะน้องอีหยังบ่ทีว่าไปประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้ผ่านเอาละค่ะมื้อนี้บ่มีสาระหยังดอกค่ะก็มาเติมนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับวีซ่าที่น้องเพิ่นถามมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ไร้สาระค่ะพี่น้องค่ะอากาศแจ่มใส แล้วตอนนี้เนาะค่ะอากาศแจ่มใสไม่มีฝนไม่มีอะไรแล้วที่นี่เนาะค่ะที่บ้านกูดอากาศไม่ครึ้มแล้วค่ะฝนก็บ่ตกดอกค่ะแต่ว่าอ่าน้ำทะเลคลื่นก็ยังสูงอยู่คลื่นก็บ่แม่นคลื่นสูงคลื่นแรงคลื่นลมแรงมันก็มีลมวอยวอยมันเป็นลมหนาวเนาะพี่น้องค่ะทางบ้านเฮาเป็นจังไดเนาะทางภาคอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะไปพูนนะทางภาคอีสานเฮาพุ่นละภาคตะวันออกเฉียงเหนือพุ่นละค่ะอากาศเย็นในบ่เนาะทางบ้านเฮาเนาะไปนี่ <laughs> ไปก่อไฟผิงได้บ่เนาะบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทางอันบ้านโนนสูงอันอากาศเย็นพ่อใหญ่ว่าหูยว่าซั่นว่าพ่อใหญ่เฮ็ดใส่นะคะพี่น้องค่ะเอาละก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขผู้สุขคนนะคะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้านะคะ